สวัสดีจ้า อีหล่าบ้านนาจ้า มื้อนี้จะพาพี่พาน้องมาแกงผักขี้เหล็กจ้า ขั้นตอนแรกจ้า อีหล่าก็จะเอาผักขี้เหล็กที่ต้มไว้แล้วนะคะ มาใส่ในหม้อเลยจ้า ผักขี้เหล็กนี่อีหล่าต้มเองนะคะ ก็จะเอาใส่เลยนะจ้า ถ้าซื้อมาจากตลาดเนาะจ้า ก็ซิมเบิ่งแหน่เด้อจ้า ว่ามันขมหรือมันเซาขมละบ่เนาะจ้า ถ้าแม่นว่ามันยังขมอยู่เนาะจ้า เฮาก็ไปต้มเอาอีกจักน้ำหนึ่งนะจ้า แต่ว่าถ้าว่าโอเคแล้ว เฮาก็เอามาแกงเลยจ้า แล้วอีหล่าก็จะเอาน้ำยานางใส่จ้า น้ำยานางที่เฮาคั้นไว้แล้วเนาะจ้า กรองใส่ แล้วอีหล่าก็จะเอาหนังค่ะ มื้อนี้อีหล่าได้มาเป็นหนังงัวนะจ้า หนังนี่เพิ่นต้มมาจากตลาดเด้อจ้า แต่ว่าอีหล่าก็มาเอามาต้มอีกแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าอีหล่าซื้อมานี่อีหล่ากัดเบิ่ง อีหล่ารู้สึกว่ามันหย่ำบ่ทันได้ได้นะคะ มันยังแข็งอยู่เนาะ อีหล่าก็สิเอามาทำการต้มก่อนนะคะ ต้มให้มันเรียบร้อยก่อน ก่อนที่อีหล่าสิเอามาใส่หม้อรวมกันกับผักขี้เหล็กนะจ๊ะ แล้วอีหล่าก็จะทุบตะไคร้ใส่นะจ๊ะ เอาตะไคร้มาจักสองหัวจ้ะ มาทุบใส่ แล้วก็จะทุบหอมแดงจ้ะ ทุบใส่นะคะ อีหล่าบ่ได้ซอยเด้อจ้ะ อีหล่าใส่การทุบเอานะคะ เพราะว่าอีหล่าจะเอาแค่กลิ่นมันนะคะ ใส่ลูกโดดลงไปจ้า มักหลายใส่หลายนะจ๊ะ อีหล่าก็จะใส่พอเป็นพิธีซื่อๆนะจ๊ะ ลูกโดดก็ได้สามหน่วยจ้า อีหล่าก็จะใส่ผงนัวลงไปนะจ๊ะ ตามด้วยนี่ละจ้า น้ำปลาแดกนะจ๊ะ กับข้าวอีสานบ้านเฮาขาดบ่ได้ก็แม่นน้ำปลาแดกจ้ะ อีหล่าก็จะโคเล่โคเล่โคเล่นะจ๊ะ นี่ค่ะ อีหล่าก็จะต้มไว้นะคะ ต้มปลาไว้ให้มันเดือด กะว่าให้ทุกอย่างสุกนี่ละจ้า เป็นจั่งใดจ้า เดือดฟดบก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 แล้วนะคะ บัดนี้เนาะ เป็นตาแซ่บบ่จ้ะพี่น้อง นี่ตอนนี้หอมห่วยห่วยนะจ๊ะ เมื่อกะว่าได้ที่แล้วนะจ๊ะ เฮาก็จะเอาผักใส่ลงไปนะจ๊ะ จะเป็นผักอีตู่นะจ๊ะ อีหล่าก็จะเอาผักอีตู่นี่เลยนะคะ ผักอีตู่นี่ก็เก็บอยู่หน้าบ้านจ้ะ อีหล่าก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ โคเล่โคเล่เบิ่งบัดนี้พี่น้อง โคเล่โคเล่เบิ่งแล้วก็ทำการซิมนะจ๊ะ ถ้ารสชาติรู้สึกว่าโอเคแล้วก็ใส่ได้นะจ๊ะ หรือว่าถ้าขาดนัวขาดหยังก็พี่น้องก็เติมอีกได้นะคะ หลักๆแล้ววัตถุดิบก็จะมีประมาณนี้ล่ะค่ะ แกงผักขี้เหล็กจ้ะ ลองไปแกงกินเบิ่งกันนะคะ ซิมเบิ่ง ถือว่าแซ่บก็ผ่านนะจ๊ะ โคเล่โคเล่ไปสักพักหนึ่งนะคะ ปิดแก๊สแล้วก็เอาฝาหม้อปิดก็เป็นการเรียบร้อยนะคะ สำหรับแกงผักขี้เหล็กจ้า เป็นจั่งใด เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องว่า มาเด้อจ้า กินนำกันบัดนี้จ้า